ปัจจุบันปัญหาขาดแคลนน้ำในไต้หวันกำลังเข้าขั้นวิกฤต พื้นที่บางส่วนในอ่างเก็บน้ำเหือดแห้งจนดูคล้ายทะเลทราย บ้างก็ดูเหมือนเป็นเกาะโผล่ขึ้นมากลางน้ำ บริเวณใกล้ทางระบายน้ำกลายเป็นพื้นดินแตกระแหง ที่เห็นอยู่นี้คืออ่างเก็บน้ำหลานฐานในเมืองจาอี้ ระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำต่ำจนบ่อน้ำอายุราว หนึ่งร้อย ปี ที่เคยจมอยู่ใต้บาดาลโผล่พ้นน้ำอีกครั้ง ระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำเรนนี่ฐานก็ย่ำแย่ไม่แพ้กัน จากข้อมูลสถานการณ์น้ำล่าสุดพบว่าอ่างเก็บน้ำหลานฐานมีปริมาณน้ำกักเก็บคงเหลือ สี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่เรนนี่ฐานมีปริมาณน้ำกักเก็บคงเหลือ สามสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำสองแห่งของนครไถหนาน ได้แก่อ่างเก็บน้ำเจิงเหวิน และอ่างเก็บน้ำไปเหอเข้าสู่ภาวะวิกฤต สัญญาณเตือนภัยเป็นระดับสีแดง โดยปริมาณน้ำกักเก็บคงเหลือเพียง ยี่สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ อ่างเก็บน้ำอูซันโถ อ่างเก็บน้ำหนานฮว่า และอ่างเก็บน้ำอากงเตี้ยน ต่างเหลือปริมาณน้ำกักเก็บไม่ถึงร้อยละห้าสิบ เขื่อนเกาผิงชีแหล่งจ่ายน้ำหลักของชาวเกาสง มีอัตราการไหลของน้ำวัดได้ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม เจ็ดจุดสาม ซี เอ็ม เอส ลดลงจากต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งอยู่ที่ เก้าจุดสอง ซี เอ็ม เอส เมื่อเทียบกับเวลาเพียงหนึ่งเดือนแล้ว นับว่าลดลงเป็นอย่างมาก เมื่อต้องเผชิญกับปริมาณการใช้น้ำของประชากรในนครเกาสงที่สูงถึงวันละ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านตัน กองทรัพยากรน้ำสำนักงานชลประทานเขตภาคใต้กระทรวงเศรษฐการไต้หวัน วางแผนขุดเจาะบ่อบาดาลตามแนวแม่น้ำเกาผิงเพิ่มอีก ห้าสิบ บ่อ สำหรับระดับน้ำในทะเลสาบเฉิงชิงช่วงเช้าวันที่ หนึ่ง มีนาคม วัดได้ที่ สิบเจ็ดจุดห้า เมตร ปริมาณกักเก็บน้ำคงเหลือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอยู่ในระดับที่สูง กองทรัพยากรน้ำมีแผนสับเปลี่ยนการจ่ายน้ำเพื่อรองรับต่อสถานการณ์น้ำ ด้านฉุยจื้อหงรองผู้อำนวยการการประปาไต้หวันเขตเจ็ดกล่าวว่าอ่างเก็บน้ำทะเลสาบเฉิงชิงเป็นอ่างเก็บน้ำที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนเส้นทางหลักของแม่น้ำ เมื่อใดก็ตามที่มีน้ำมากเพียงพอ ก็จะสูบมากักเก็บไว้ที่ทะเลสาบเฉิงชิง ทั้งนี้การประปาจะให้ความร่วมมือกับศูนย์รับมือภัยแล้งในการบริหารจัดการน้ำในนครเกาสง โดยศูนย์ดังกล่าวจะเชื่อมโยงทรัพยากรน้ำจากภาคใต้ทั้งหมดเข้าด้วยกัน สร้างเสถียรภาพในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ต่อสู้กับความท้าทายจากภัยแล้งในครั้งนี้ นอกจากปัญหาขาดแคลนน้ำแล้วเงินเฟ้อจากการนำเข้าและอัตราแลกเปลี่ยนยังส่งผลต่อราคาสินค้าอุปโภคบริโภค ต้นทุนทางพลังงานที่เพิ่มขึ้นในหลายประเทศ ตลอดจนปริมาณการใช้ไฟฟ้าในภาคครัวเรือนและภาคอุตสาหกรรมที่เพิ่มขึ้น ก็ส่งผลให้ปัญหาเงินเฟ้อในประเทศทวีความรุนแรงขึ้น หวังเมยฮวารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐการกล่าวว่า รัฐจะรับภาระราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงชะลอการปรับภาษีสินค้าโภคภัณฑ์ไปถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้อีกด้วยธีรวัฒน์จางทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน